ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีกับบรรดาญาติโยมท่านสาธุชนทุกๆท่าน รายการธรรมะของทางวัดสว่างอารมณ์วรวิหาร ก็กลับมาพบกับบรรดาญาติโยมอีกวาระหนึ่ง ซึ่งก็มีให้ญาติโยมนั้นได้ยินได้ฟังกันเป็นประจำ ทุกๆวันคุณโยม วันนี้ก็เจกเช่นเดียวกัน วันนี้ก็มี น่าจะเป็นคุณครูเนาะ เอ่อ เพราะว่าไม่ได้ลงชื่อว่าเป็นครูหรือไม่ใช่ครู <laughs> บอกว่าอยากรู้วิธีการสอนของพระพุทธเจ้าว่าอย่างนั้น อ๋อ อยากจะรู้ว่าสมัยก่อนเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ย ซึ่งถือได้ว่า คือได้รับยกย่องว่าทรงเป็นพระบรมครู หรือศาสดาเอกในโลก เพราะพระองค์ทรงมีวิธีสอนที่ดีเยี่ยม ทำให้ผู้ฟังเข้าใจแจ่มแจ้ง มีคำกล่าวว่าถ้าพระพุทธองค์ทรง ตัดสินพระทัยจะแสดงธรรมโปรดใคร เขาผู้นั้นย่อมได้รู้มรรคผล ไม่ระดับใดก็ระดับหนึ่ง ในพระไตรปิฎกได้กล่าวถึงวิธีการที่พระพุทธเจ้าเนี่ย ทรงแสดงธรรม โดยตรงและก็โดยอ้อม ในที่นี้นี่กล่าวถึงหลักการสอนและก็วิธีการสอนธรรม แล้วก็เทคนิค วิธีการสอนธรรมของพระพุทธเจ้า คือ พระพุทธเจ้าท่านมีเทคนิคอย่างไร อ้าวใครที่เป็นครูบาอาจารย์ จะเอาวิธีการสอนหลักการสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย เอาไปใช้นี่ก็ พระองค์ก็คงไม่สงวนลิขสิทธิ์นะโยมนะ ประการแรกเลยก็คือหลักการสอน แล้วก็วิธีการสอน หลักการวิธีการ แล้วก็ อะไรกันเดี๋ยว เทคนิค นะหลักการวิธีการแล้วก็เทคนิค นะเทคนิคการสอนนะ มีทั้งหลักการวิชาการแล้วก็เทคนิคการสอน ว่าพระองค์เนี่ยมีเทคนิคอย่างไร นะสามอย่างเอา วันนี้พูดให้ญาติโยมฟังสามอย่างแต่ไม่รู้ว่า เวลาจะพอหรือเปล่านะ ก็จะพยายาม เอาเนื้อเนื้อเอาหลักๆมาพูดให้โยมฟัง การที่หลักการสอนก็หมายถึงหลักการสอนทั่วไป ก็มีอยู่สี่ประการ นะแจ่มแจ้งจูงใจหาญกล้าร่าเริง นี่ นี่ก็คือ เอ่อหลักการสอน จำเขาไว้เลยนะโยมนะแจ่มแจ้งจูงใจ หาญกล้าร่าเริง นี่คือ หลักการสอนของพระองค์ สอนอย่างแจ่มแจ้งก็หมายถึง อธิบายได้แจ่มแจ้ง ดุจนำมาวางไว้ตรงหน้าเลย นี่เป็นอย่างนั้น จูงใจก็คือผู้จูงใจ อยากปฏิบัติตามที่พระองค์ได้สอน หาญกล้าก็คือทำให้ผู้ฟังเกิดความกล้าหาญ มั่นใจที่จะปฏิบัติตาม แล้วก็ร่าเริงคือให้ผู้ฟังเกิดฉันทะ ในการฟัง สนุกสนานไปกับการฟังคือฟังแล้วไม่เบื่อว่างั้นเถอะ นี่คือหลักของพระพุทธเจ้า นะ และวิธีสอน วิธีสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็มีสี่แบบ หนึ่งแบบบรรยาย การสอนแบบนี้เนี่ยทรงใช้เสมอ ส่วนมากจะเป็นการ เรียกว่าในบรรยากาศที่มีผู้ฟังจำนวนมาก เช่นใน วัดพระเชตวันมหาวิหาร พระองค์จะเสด็จลงแสดงธรรมในช่วงบ่ายของทุกวัน เมื่อครั้งแสดงธรรมครั้งแรกก็คือโปรดปัญจวัคคีย์ ทรงใช้วิธีบรรยายตั้งแต่ต้นจนจบ อันนี้วิธีบรรยาย วิธีที่สอง แบบสนทนา แบบนี้เนี่ยทรงใช้บ่อยมาก อาจเพราะว่าผู้ฟังมีโอกาสได้แสดงความคิดเห็น ทำให้การเรียนการสอนสนุก ผู้ฟังมีความรู้สึกว่าตนกำลังสนทนากับผู้สอน ไม่ใช่กำลังถูกสอน ในการสนทนาของพระพุทธเจ้าทรงทำหน้าที่ซักถาม โยนประเด็นปัญหาให้ขบคิดแล้วก็ทรงสรุปให้เข้าใจ ประการที่สาม แบบตอบปัญหา แบ่งย่อยออกมาเป็น ข้อข้อ เช่น ตอบตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อม ไม่มีเงื่อนไข เช่นถ้าถามว่าทางพ้นทุกข์คืออะไร พระองค์ก็จะตอบทันทีเลยว่าทางพ้นทุกข์ก็คืออริยสัจสี่ นี่ ตอบแบบตรงไปแล้วก็ตรงมา ประการที่สอง ย้อนถามก่อนแล้วค่อยตอบ ปัญหาบางอย่างจะตอบทันทีไม่ได้ ต้องย้อนถามเพื่อความแน่ใจก่อนแล้วค่อยตอบ เช่นถามว่าคนเราทำกรรมแล้ว ตายไปเกิดชาติหน้าจะตกนรกหรือขึ้นสวรรค์ ก็ต้องย้อนถามว่าที่ทำกรรมนั้นเนี่ยเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว ถ้าทำกรรมดีก็ย่อมขึ้นสวรรค์ ถ้าทำกรรมชั่วก็ย่อมตกนรก เห็นไหมโยม คือย้อนถาม และประการที่สามนี่แยกประเด็นตอบ ก็คือบางครั้งนี่ก็แยกตอบเป็นเรื่องๆเป็นประเด็นประเด็นไป ยกตัวอย่างมีผู้ถามพระพุทธเจ้าว่า พระองค์ทรง ตำหนิ ตบะก็คือความเข้มงวดทุกอย่างหรือไม่ พระพุทธองค์ทรงแยกแยะประเด็นตอบว่า ถ้าเป็นความเข้มงวดแบบทรมานตัวเอง ให้ลำบากต่างๆนานา พระพุทธองค์ทรงตำหนิ แต่ถ้าเป็นความเข้มงวดแบบ ธุดงควัตร พระองค์ทรงสรรเสริญ เห็นไหมโยม และประการที่สี่ก็คือแบบตัด ประเด็นหรือไม่ตอบ มีนะโยมนะนี่วิธีการของพระองค์ ก็คือตัดประเด็นแล้วก็ไม่ตอบไปเฉยๆมีปัญหาบางอย่างที่พระองค์ไม่ทรงตอบ เรียกว่า อัพยากตปัญหา เช่นถามว่าโลกเที่ยงหรือไม่เที่ยงโลกมีที่ที่สิ้นสุดหรือไม่ พระอรหันต์ตายแล้วยังคงอยู่หรือไม่ เหตุผลที่ไม่ทรงตอบเพราะว่าแม้จะรู้หรือไม่รู้ ก็ไม่ทำให้ทุกข์ที่มีอยู่เนี่ยเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลง ในบางกรณีที่ผู้ถามต้องการให้ ให้ทรงขัดแย้งกับคนอื่นพระองค์ก็ไม่ทรงตอบ เช่นชาวการามะ แห่งหมู่บ้าน เกสปุตตนิคม เล่าว่ามีเจ้าลัทธิต่างๆที่ผ่านมาต่างก็ดูถูกลัทธิของคนอื่น ว่าผิดของตนถูกต้อง แล้วก็ทูลถามพระองค์ว่าพวกไหนสอนถูกพวกไหนสอนผิด พระองค์ตรัสว่าใครจะสอนถูกสอนผิดช่างเถิด เราตถาคตจะแสดงธรรมให้ฟัง เห็นไหม นี่พระองค์ไม่ได้เอา เรื่องของคนนู้นของคนนี้มาตัดสินไม่ใช่ และมาเทคนิคเอา มาถึงเทคนิคเลย นี่ไปไวนิดหนึ่งนะโยมนะเพราะว่าประเดี๋ยว อธิบายได้ ไม่เข้าใจ เทคนิคการสอนพระพุทธเจ้าก็ทรงใช้เทคนิค การสอนหลากหลายก็คือ ทำนามกาย ไม่ใช่นามกาย นามธรรมเนี่ยดูสิ จะพูดนามธรรมไปพูดนามกายซะอีกแล้ว ทำ นามธรรมให้เป็นรูปธรรม หรือทรงทำของยากให้ง่าย ธรรมะเนี่ยเป็นนามธรรมละเอียดอ่อนเข้าใจยาก พระองค์ก็ทรงมีเทคนิควิธีทำให้ง่ายขึ้น ซึ่งทำได้หลายวิธีเช่น ใช้อุปมาอุปไมย นะ บางเรื่อง ที่พึงรู้ได้โดยอุปมาอุปไมยพระองค์ก็ทรงใช้ เช่นบอกตรัสบอกเราสาวกของพระองค์ว่าธรรมะที่พระองค์ตรัสรู้นั้นนี่ มีมาก ดุจไม้ในป่า นะดุจใบไม้ในป่า แต่ทรงนำมานิดเดียวเฉพาะที่จำเป็นจะต้องรู้ ดุจใบไม้กับมือเดียวดังนี้โยม บางครั้งก็ยกนิทานประกอบทรงยกนิทานชาดก เรื่องราวของพระองค์เมื่อครั้งเป็นพระโพธิสัตว์ บำเพ็ญ บารมีในชาติก่อนๆเช่น เรื่องพระเวสสันดร นะ หรือว่าทรงนำนิทานพื้นบ้านโบราณมาเล่าให้ฟัง เหมือนกับเรื่องตาบอดคำช้างแปดคน ต่างคนต่างคลำแต่ละส่วนของช้าง แล้วก็เข้าใจว่าตนรู้จักช้างดี จึงทะเลาะและก็ทุบตีกัน แล้วสรุปว่าคนที่รู้เห็นเพียงบางแง่บางมุม ก็มักจะทะเลาะทุ่มเถียงกันเพราะทิฏฐิ เพราะความเห็น นะเอาความเห็นส่วนตัว ตาไม่เห็นแต่ใจเห็นจินตนาการคิดไป และเมื่อคนอื่นไม่เห็นด้วยก็โมโห ทะเลาะกันนะเห็นไหม ที่ตาบอดคำช้างเนี่ยหลวงนาเคย เอามาเล่าแล้ว ประการต่อมาคือใช้สื่อการสอน อย่านึกว่าพระพุทธเจ้าไม่มีสื่อนะโยมนะสมัยก่อนพระองค์ก็ใช้สื่อแบบเรียบง่าย ใช้สื่อในการสอนเพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจชัดเจนขึ้น เช่นสอนสมณเณรลาหุน นะเรื่องโทษของการพูดเท็จทั้งที่รู้ โดยทรงใช้ ขันเนี่ยตักน้ำเทลงทีละนิดละนิดจนหมดขัน แล้วก็คว่ำขันลง แล้วก็ทรงยกขันเปล่าขึ้นตรัสสอนว่า คนที่พูดเท็จทั้งที่รู้ ย่อมเทความดีออกมา ทีละนิดทีละนิดจนหมดไปในที่สุด เนี่ย อีกครั้งหนึ่งก็ทรงใช้ แว่นเนี่ยส่องหน้าเป็นสื่อ ในการสอน สติสัมปชัญญะ แว่นมีไว้ส่องดูใบหน้าฉันใด สติสัมปชัญญะ ก็มีกำกับตนเพื่อส่องดูเรื่องที่คิด การที่ทำและ คำที่พูด นะ แล้วก็พระองค์ก็ทำตนเป็น เอ่อเป็นเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบ นะ ในแง่ของการสอน อาจจะแบ่งการสอนเป็นสองอย่างก็คือสาธิตให้ดู หรือทำให้ดู ดังเมื่อครั้งพระองค์ สั่งให้พระอานนท์ผสมน้ำอุ่น แล้วทรงใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นเช็ดร่างกายของพระภิกษุ รูปหนึ่งที่ป่วย ด้วยโรคพุพอง มีหนองไหลเยิ้ม ไม่มีเพื่อนภิกษุดูแล ทรงทำให้ดูเป็นตัวอย่าง นะ ทรงทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วก็ตรัสสอนว่าพวกเธอมาบวชในพระศาสนา ของตถาคต ไม่มีพ่อไม่มีแม่ เมื่อพวกเธอไม่ดูแลกันเอง ในยามป่วยไข้ ในยามป่วยไข้แล้วใครจะดูแลเรา เห็นไหมโยม นี่เป็นคำสอนของ พระพุทธเจ้า แล้วก็ประการที่สองก็คือปฏิบัติตนเป็นแบบอย่าง พระพุทธองค์ทรงเป็นผู้ที่ปฏิบัติ นะปฏิบัติพระองค์ให้เป็น เป็นแบบอย่างดี ว่างั้นเถอะ ได้รับการยกย่องว่าเป็นพระบรมครู เป็นศาสดาเอกของโลก ทรงเลือกใช้คำให้เหมาะสมคำศัพท์ที่คนสมัยนั้นใช้อยู่แล้วเช่นคำว่าพราหมณ์ ภิกษุ เทพ อย่างเงี้ย พระองค์ก็เอามาใช้สอน แต่ให้ความหมายใหม่ วิธีนี้ทำให้ผู้ฟังให้ความสนใจและเข้าใจง่าย เพราะว่าได้เทียบเคียงกับความ หมายเดิม เนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยมีพราหมณ์คนหนึ่งมาชวนพระพุทธเจ้าไปอาบน้ำอยู่ อ้างว่าอาบน้ำใน ท่าศักดิ์สิทธิ์แล้วจะหมดบาปได้ขึ้นสวรรค์ พระองค์ก็ทรงบอกว่าถ้าความบริสุทธิ์มีได้ ด้วยน้ำมนุษย์ก็บริสุทธิ์ สู้กุ้งหอยปูปลาไม่ได้ เพราะสัตว์เหล่านั้นอาบน้ำอยู่ตลอดเวลา พอพราหมณ์ถามว่าพระองค์ไม่สรรเสริญการอาบน้ำหรือ พระองค์ตอบว่าสรรเสริญ และทรงให้ความหมายของการอาบน้ำใหม่ว่าเป็นการอาบกาย อาบวาจา อาบใจ อาบด้วยศีลอาบด้วยสมาธิอาบด้วยปัญญาโยม เห็นไหม นี่คือ พระบรมครูของเรา ท่านมีเทคนิคในการสอนอย่างนี้ และที่สำคัญก็คือรู้จังหวะโยม รู้จังหวะและโอกาสก็คือรอให้ผู้ฟังเนี่ย มีความพร้อมเสียก่อนนะ พร้อมเสียก่อนแล้วค่อยสอน เหมือนครูเนี่ยต้องนำเข้าสู่บทเรียนก่อน ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บสอนทันทีทันใดเลยบางทีเขาไม่รู้เรื่อง เนี่ยต้องโฮมรูมเสียก่อน <laughs> ใช่ไหมโยมนะคนที่เป็นครูฟังลุงนาอยู่ก็คงจะเข้าใจ คือโอกาสหรือว่าจังหวะเนี่ยก็คือรอให้ผู้ฟังมีความพร้อมเสียก่อน ดังกรณีเด็กหนุ่มชื่อว่าวักกริเนี่ยมาบวชเพราะติดใจในความงาม แห่งพระวรกายของพระพุทธองค์ ไม่สนใจปฏิบัติธรรมแล้วโยม ได้ได้เฝ้า มองพระพุทธองค์ด้วยความชื่นชม พระองค์ทรง รอให้เธอมีความพร้อมเสียก่อนแล้วค่อยเตือนสติประทานโอวาท นะ จนสำเร็จ นะจนสำเร็จเป็นพระอรหันตผลในที่สุด เห็นไหม นี่เทคนิคของพระองค์นี่สำคัญ และยังมีการยืดหยุ่นในการใช้เทคนิควิธีตัวอย่างเห็นชัดก็คือ พระเจ้าทรงตรัสกับคนฝึกม้าชื่อเกสี ว่าพระองค์ใช้เทคนิควิธีฝึกสาวกของพระองค์ เช่นเดียวกับการที่ฝึก เกสีฝึกม้า บางครั้งก็ทรงใช้วิธีที่นุ่มนวล บางครั้งก็เข้มงวด บางครั้งก็ผสมผสานระหว่างทั้ง เข้มงวด นะ นะ เรียกว่า ทางนุ่มนวลนะ ถ้าไม่สำเร็จพระองค์ก็ทรงฆ่าทิ้ง ดุจนายเกสีฆ่าม้าที่ฝึกไม่ได้ แต่การฆ่าของพระองค์เนี่ยหมายถึงไม่พูดด้วย ไม่ว่ากล่าวไม่ตักเตือน หรือเรียกว่าคว่ำบาตรให้ผู้นั้นสำนึกตนในภายหลัง เห็นไหมโยม สอนดีก็ไม่เอาแล้วนะใช้ไม้นวมก็ไม่ได้ไม้แข็งก็ไม่ได้ ก็ต้องปล่อยการปล่อยของพระพุทธเจ้าคือการฆ่านั่นเอง นะการฆ่าแต่เป็นการฆ่า ด้วยปัญญาไม่ได้การฆ่าแบบ เอาชีวิตนะ แล้วก็มา เสริมนะเสริมแรงเพื่อสำเร็จผล แห่งการสั่งสอน การเสริมแรงเป็นสิ่งจำเป็น การตรัส ชมเชยพระสาวกของ พระสาวกบางรูปเนี่ยให้ฟัง สงฆ์ฟังก็เป็นการเสริมแรง ให้ท่านผู้นั้นมีฉันทะในการปฏิบัติธรรมสูงขึ้นตามลำดับ แม้กระทั่งทรงแต่งตั้งเอตทัคคะ คือความเป็นเลิศของ เอ่อของพระภิกษุ ว่าเลิศกว่าผู้อื่น ให้แก่พระสาวกที่มีความถนัด และความสามารถพิเศษเฉพาะด้าน แล้วก็นับเป็นการเสริม เสริมเสริมแรงเช่นเดียวกัน เห็นไหมโยม ใครทำดีพระองค์ก็ ทรงส่งเสริม ยกย่องในท่ามกลางสงฆ์ให้เขาได้เข้า ให้เขาได้มีมานะมีกำลังใจว่างั้นเถอะ พูดให้มีกำลังใจ บางคนแปลกเวลาจะชมนี่ชมลับหลัง เวลาด่านี่ด่าต่อหน้า <laughs> เพราะฉะนั้นเปลี่ยนเอาแบบพระเจ้าโยม เวลาจะตำหนินี่เรียกมาตำหนิ ตัวต่อตัวว่าท่านจะไปทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเนี่ยแต่เวลาชมต้องชมในที่ชุมชน ให้ทุกคนได้รู้ได้เห็นได้ทราบใช่ไหม คนมันจะมีกำลังใจทำงาน ไม่ใช่ชมลับหลังแต่ต่อหน้านี่ด่าประจำอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่นะโยมเนาะ เอาใกล้จะหมดเวลาอีกแล้ว ก็ต้องขออนุโมทนาก่อนโยม แล้วขออภัยโยมที่ โทรศัพท์มาหลายท่านด้วยกัน บอกเอทำไมฟังเสียงลุงน้าไม่ค่อยได้ยิน ตอนแรกบอกทำเสาใหม่ฟังชัดเจนแล้ว ทำไมเมื่อเช้า ไม่ได้ยิน <laughs> อ๋อก็คงจะเป็นเพราะว่าลุงน้าเปิดเบาลงคุณโยมนะ เปิดเบาลงเพราะว่าเกรงใจ โยมที่ เอ่อ อยู่ใกล้ๆเนาะก็อาจจะดังรบกวนยังไงลุงน้าก็ต้องขออภัย นะพอเบาลงแล้วคน ไกลๆก็เลยไม่ค่อยได้ยิน บางท่านบอกไม่ได้ยินเลยลุงน้าเปิดหรือเปล่าบอกเปิด เอ๊ะเปิดทำไมฉันไม่ได้ยินเลย ก็เพราะว่าลุงน้าเปิดเบากว่าเดิมเขาว่างั้น แล้วก็ถามว่าแต่ทำไมจะต้องเปิดเบา ก็บอกว่าเกรงใจโยมเนาะ เพราะว่าบางทีคนบางทีต้องการจะพักผ่อนบ้าง อาจจะเสียงดังรบกวนอะไรอย่างนี้ก็ยังไงก็ต้องขออภัยโยมนะ เพราะฉะนั้นต้องขออภัยทั้งสอง ทั้งสองทั้งสองคน <laughs> อ่า คือทั้งคนที่ไม่ได้ยิน และก็คนที่ได้ยินดัง ก็อย่างนี้แหละคุณโยมเป็นเรื่องปกตินะ บางทีถูกใจคนหนึ่งแต่ไม่ถูกใจอีกคนหนึ่ง จะให้ถูกใจทั้งหมดก็คงเป็นไปไม่ได้ แต่ยังไงแล้วก็ โยมสามารถเปิดในรายการวิทยุได้นะโยมนะ ถ้าโยมมีวิทยุ นะ ถ้าไม่มีวิทยุโยมก็สามารถเปิดฟังในโทรศัพท์ นะครับ ไปใน เว็บของ อ่าอะไรอะ สมายเว็บเรดิโอ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดสองห้า โยมก็สามารถที่จะ เปิดฟังทางมือถือได้คุณโยม แต่ส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นคนมีอายุเนาะ บอกก็ฟังทางหอกระจายข่าว ที่วัดเปิดเนี่ยบอกได้ยินชัดเจนตอนที่ทำใหม่ แต่ได้ยินชัดเจนอยู่ไม่กี่วันเอง แล้วก็ ไม่ได้ยินเลยเมื่อวานว่างั้น <laughs> นะ เพราะว่าเปิดเบา ไม่รู้จะทำไงนะโยมเนาะ บางที เปิดแรง ก็ทำให้คนไกลเนี่ยได้ยินได้ฟังด้วย แต่คนใกล้ๆก็อาจจะ ดังเกินไปว่างั้น แต่ส่วนถ้าเปิดเบา คนใกล้ๆก็รู้สึกฟังสบายๆ แต่คนไกลๆก็ ไม่ได้ยินเลยอย่างเมื่อวานนี้ที่โยมมาบอก นี่เป็นอย่างนั้น อะไรไม่เป็นไรนะโยมเนาะ ก็ เอ่อ ไม่ ไม่รู้จะ ทำอย่างไรก็ทำไปตามนี้นะโยม <laughs> แล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญในธรรมทั้งหลาย จะบังเกิดมีแก่ญาติโยมท่านผู้ฟัง ทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร